คลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้าเก่านะครับ ทุกคน เครื่องซักผ้าเก่า บางคนเก่านะครับ มันเก่าแล้ว ซื้อใหม่เสียนะครับ เพราะว่ามันบ่แรงก็มีนะครับ ผมจะมาบอกวิธีซักผ้าให้สะอาดนะครับ ด้วยเครื่องซักผ้าเครื่องเล็กนะครับ ตามปกตินะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ปัจจุบันนี้เขาจะใช้แต่เครื่องใหญ่ๆ นะครับ เครื่องเล็กเขาจะบ่ซักเด้อพี่น้องเด้อ เขาว่ามันซักผ้าได้หน่อยนะครับ มันบ่แฮง บางคนว่าแบบนี้นะครับ นี่ ผมจะมาบอกการซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การเริ่มต้นจากการซักผ้าก่อนนะครับ แล้วจั่งบอกวิธีการรักษานะครับ ว่าใช้เครื่องซักผ้าแบบไหนให้ได้โดนนะครับ เอาวิธีซักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องซักผ้านะครับ ผมจะแนะนำให้พี่น้องเอาผ้าหลายก่อนนะครับ ส่วนมากพี่น้องจะใส่ผ้าหลายเด้อครับเด้อ ผ้าหลาย ผ้าหลายนะครับ มันปั่นบ่ไปนะครับ ปัญหาก็คือมีสองอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือน้ำนะครับ พี่น้องใส่น้ำหน่อย พี่น้องต้องใส่น้ำหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เกือบล้นเต็ม ข้อที่สองก็คือแฟบสำคัญนะครับ สบู่นี่ สบู่ซักผ้านี่ครับ พี่น้องต้องใส่หลายๆ นะครับ แฟบนี่ใส่ให้มันเกิดฟองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันพี่น้องใส่หน่อยนะครับ เวลาพี่น้องปั่นนะครับ ผ้ามันก็จะบ่ลื่นนะครับ มันก็จะเกาะกันนะครับ หมุนไปหมุนมานะครับ เฮ็ดให้เฟืองเครื่องซักผ้าของพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ครับ เครื่องซักผ้าเสียได้นะครับ จะเฮ็ดให้เฟืองนะครับ เฟืองเครื่องซักผ้านี่นะครับ มันเสียเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้เครื่องซักผ้าเฮาเสียไว อายุการใช้งานก็บ่โดนนะครับ คันพี่น้องใส่แฟบหลายนะครับ ใส่ผ้าหลาย น้ำหลาย ให้มันลื่นๆ นะครับ นี่ลื่นๆ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แฟบสบู่ แล้วก็หมุนไปค่อยๆ มันก็จะหมุนน่ะเด้อพี่น้องเด้อครับ ก็จะหมุนกลับไปกลับมา มีความลื่น ให้มันมีฟองหลายๆ เวลาพี่น้องซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วเสื้อผ้าน้องมนต์ก็ของพี่น้องก็จะสะอาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันเสื้อผ้าพี่น้องบ่สะอาดนะครับ หมายความว่าใส่ผงซักผ้าหน่อยนะครับ ต้องใส่หลายๆนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้านะครับ มันปั่นไปนี่ต้องมีแฟบหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าแฟบน้อยมันก็จะปั่นบ่ไป เสื้อผ้าก็จะบ่สะอาด แล้วเฮ็ดให้เครื่องซักผ้าสึกหรอไวนะครับ โดยเฉพาะเฟืองสายพานหนึ่งนะครับ สำคัญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือเทคนิคการซักผ้าให้มันสะอาดแล้วนะครับ ปัญหาของเครื่องซักผ้าเสียบ่อยก็คือเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ เฟืองเครื่องซักผ้านะครับ นี่นะครับ ข้อสำคัญนะครับ ข้อสำคัญก็คือพี่น้องเห็นตัวนี้บ่ครับ นี่ครับ พี่น้องซักผ้าพี่น้องต้องมีตัวนี้ให้มันหมุนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ คันมันมีฝุ่นก็ล้างออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั่นผ้านะครับ หมุนผ้าให้ไปนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีซักผ้าให้สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ และข้อสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ นาฬิกา นาฬิกานี่เสียบ่อยมากเลยนะครับ สำคัญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เวลาพี่น้องปั่นผ้านะครับ พี่น้องควรจะค่อยๆหมุนเด้อพี่น้องนะ พี่น้องอย่าหมุนไวนะครับ ไม่ต้องรีบเร่งด่วน ไม่ต้องหมุนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องก็ต้องค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตั้งเวลาไว้นะครับ จนกว่ามันจะหมุนกลับของมันเองเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปปรับมันนะครับ จะเฮ็ดให้มันเสียไวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือวิธีรักษาเครื่องซักผ้านะครับทุกคน